สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง ปดก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็มามาคุยกันครับพี่น้องเป็นยังไงครับเมื่อคืนครับพี่น้องก็คือ เกี่ยวกับไอ้สาไอ้ วงวงใหม่นะครับพี่น้องครับ วงใหม่ก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ เป็นยังไงครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็มีความสุขบ่สะใจบ่เป็นจังไดน้อ ก็คือในความรู้สึกของผมเนี่ยครับเบิงเบิงไอ้สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยครับพี่น้อง คือเบิงล่ะผมเบิงก็เบิงจังไดหาหมองติก็ยากแค่อยู่ครับพี่น้องเพราะหยัง มันก็คือทุกอย่างมันดีอะครับพี่น้องบอกง่ายๆอะคันคะแนนเต็มสิบก็ให้สิบเลยครับพี่น้องเพราะหยัง เพราะว่าความรู้สึกว่ามัน บ่คือวงใหม่ครับเพราะว่าหยังมันเป็นนักเต้นนักซ้อมฮ้องเพลงก็มันฮ้องดีกันหมดอะครับพี่น้องแล้วก็นักเต้นก็เต้นดีเต้นแบบ โอเคเลยครับพี่น้องบ่ได้ว่าอย่างเลยโอเคเลยครับพี่น้องสุดยอดในการหมอลำครั้งแรกว่าง่ายๆคันตันทั่วๆไปเนาะคันเป็นหมอลำวงแรกเนี่ยที่ออกมาจังซี่เนี่ยมันก็สิมีหยังอ่ะขาดหลายๆอย่างเนาะครับพี่น้องเป็นทั้งเครื่องเสียงเอ้ยทั้งไอ้ ลำโพงเอ้ยทั้งไอ้ไฟเอ้ยจังซี่มันก็อาจจะบ่เต็มที่ แต่นี่ก็คือเต็มที่สุดเลยครับเป็น เต็มที่สุดเลยครับเพราะอีหยังเพราะอย่างหนึ่งคือซ้อมครับซ้อมซ้อมสุดๆเลยครับพี่น้องซ้อมเดี๋ยวโทษโทษทีครับพี่น้องเช็ดเช็ดนี่กัน คือก็ซ้อมซ้อมแบบ ตั้งแต่พุ่นแรกๆเนาะมันก็ซ้อมมาตั้ง สองสาม เดือนนี่มันก็ซ้อมมาหลายก็คนเฮ็ดให้คนเฮ็ดให้คนเล่นน่ะมัน ชินกับการเล่นบ่เขินบ่อายเพราะว่าอย่างมันเป็นซ้อมถึงกับว่าเก่งแล้วครับพี่น้อง นี่ล่ะก็คือส่วนหนึ่งก็มาจากไสครับถึงได้แบบว่ามาเก่งมาเนี่ย มาเก่งแบบว่าคือวงใหม่คือวงวงวงที่ผ่านมาหลายแล้วจังซี่เนาะครับพี่น้องก็คือทำนองว่าทุกอย่างมันพร้อมครับทั้งเงิน แต่ละคนคนดูแลจังซี่เนาะคนดูแลกับคนไหนครับคนเก่าที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเนาะมาดูแลมาเบิ่งสิมันก็เลยกลายว่าเฮ็ดให้ ทุกอย่างเนี่ยมันพร้อมหมด เอ้าเช่นลำโพงกับเซียนนท์แม่นบ่ครับเซียนนท์เซียวัดโจเนี่ยเนี่ยมาเบิ่งมาดูแลมาเฮ็ดก็พร้อมหมดทุกอย่างแล้วก็ไอ้คนที่เฮ็ดลำโพงก็คือคนเก่าอีกครับพี่น้องมันก็คนเก่าที่มาเฮ็ดให้ เออสาวน้อยเพชรลำแพงเออนั่นแหละครับพี่น้องมันก็มันมันคนเก่าอีกมันก็ได้เฮ็ดให้พัฒนาขึ้นจากวงเก่า เอาง่ายๆก็คือสิให้ทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นทุกอย่างสิเนาะลำโพงเอ่ยไฟเอ่ยระบบไฟงี้เนาะระบบไฟก็มันมันคนเก่งอยู่แล้วครับพี่ก็คนเก่าที่เคยมา เฮ็ดอยู่สาวน้อยเพชรเพชรบ้านแพงแม่นแม่นบ่ครับพี่น้องแม่นบ่ผมว่าน่าสิแม่นนะครับคนเก่าที่เคยมาเฮ็ดน่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวงอีกวงหนึ่งเนี่ยเนาะวงอีหยังอะเนาะที่มาเฮ็ดให้นำนะครับพี่น้องมาซอยเฮ็ดมาซอยเบิ่งให้นำมันก็เลยกลายว่าว่าบ่มีหยังติครับพี่น้องสุดยอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีหล่าเฮาขึ้นเวทีแหละเวทีไอ้สาวน้อยลำเพลินโชว์มือแรกเนาะ ก็ ว่าง่ายๆก็อีหล่าเฮาเก่งขึ้นครับพี่น้องเก่งขึ้นกว่าเก่าเก่งขึ้นพัฒนาขึ้น ฮ้องเพลงก็โอเคขึ้นแต่สิมีแบบอันนั้นแน่ก็อาจสิแบบว่าเสียงดนตรีบ่ได้อาจสิบ่ได้เข้ากันแน่น้อยนึงแต่ก็บ่ มีปัญหาครับเพราะเพราะว่ามันนิดหน่อย นิดหน่อยเองครับพี่น้องก็เฮ็ดให้ คนส่วนมากก็มาเบิ่งไผครับพี่น้องส่วนมากก็ตั้งใจมาเบิ่งอีหล่า นั่นแหละครับเวลาอีหล่าออกหน้าเวทีจังซี่เอ่อซาวเซ็กจังซี่เนาะก็คนก็สิมาเห็นหยังครับมาจับมืออีหล่าจังซี่แล้วก็ พวกไอ้คนที่แบบว่า ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ก็ มามาหยังครับมาตั้งใจครับมาตั้งใจถ่ายอีหล่าครับพี่น้องถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาที่ให้เฮ็ดให้ ยูทูบเบอร์ก็เลยกลายการว่าต้องมาเพราะหยังล่ะครับพี่น้องเพราะว่าได้ถ่ายอีหล่าแล้วมีคนเบิ่ง ก็คือมีคนเบิ่งมีคนติดตามทุกคนก็เลยอยากมาติดถ่ายอีหล่าจังซี่เนาะครับพี่น้อง นี่แหละเหตุผลที่ว่ายูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เกิดขึ้นหลายอ่ะเพราะว่าหยังหนึ่งก็ไปเรียนกับบอสโจหน้าเนาะเรียนกับบอสโจมากับมามามากับมาถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งถ่ายในโดมสิเนาะ คนใดที่มาดูดูดูก็สิมีคนติดตามหลายแนงสิเนาะคนที่ใดบ่ไทยมาก็ เรียนไปแล้วก็แทบสิหายากครับคนติดตามท่านคนใดบ่ได้มานะครับพี่น้อง เว้นแต่ว่าคนที่มาเรียนน่ะก็คือเขามีช่องของเขามาดนแล้วมีคนติดตามอยู่แล้วอันจังซี่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ไปเฮ็ดหยังอีกต่อเนื่องนั่นให้ไหนคนเบิ่งขึ้นหลายขึ้นก็เป็นไปได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องที่เหตุผลที่ว่าเบิ่งเนี่ย แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งครับพี่น้องมุมอย่างไรนะครับแบบก็คือพ่อฮักแม่ฮักอีหล่าเนาะในบ้านบ้านฮัก บ้านฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละบ้านฮักนั่นก็มาหาอีหล่ามาตามตามอีหล่ามาถึงบ้านสิเนาะ อีหล่าก็ ก็คือ เว้าง่ายๆอีหล่าเนี่ยก็คือแบบ ดูแล พ่อพ่อแม่แม่อย่างดีครับแล้วก็มานั่งคุยนั่งนั่งเล่นคือเก่าครับพี่น้องอีหล่าก็เป็นอย่างนี้ซะแล้วเพราะว่าอีหล่าก็อันไว้มาบ้านเนี่ยก็อีหล่าก็สิมาเล่นมานั่งเล่นนำอยู่มืออยู่สี่ซุมือ ก็บ่เคยปฏิเสธบ่ได้บ่ได้คิดว่าเจ้าของเหนื่อย เหนื่อยแล้วบ่มาเล่นดอกบ่แม่นครับอีหล่าบ่แม่นจังซั่นครับอีหล่าถึงสิเหนื่อยส่ำใดก็คันมี เอฟ ซี มาหานี่อีหล่าก็สิคอยมาเบิ่งมาแย่งมาดูแลจังซี่เนาะมาดูแล เอฟ ซี ขาดหยังแน่จังซี่เนาะนี่ล่ะคือความฮักของ อีหล่าที่มีต่อ เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี ก็มีต่ออีหล่านำ คัน ไปใดก็ตามเนาะก็ก็ก็ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ตรงนี้ก็จะคอยติดตามเบิ่งอีหล่าไปเรื่อยๆเบิ่งอีหล่าเบิ่ง ติดตามก็เฮ็ดให้อีหล่าเนี่ยมีพลังใหญ่พลังเกิดขึ้น พลังสู้ต่อสู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดราม่าเอ้ยอิหยังเอ้ยสิอีหล่าเมื่อมี เอฟ ซี คอยเบิ่งคอยแย่งคอยติดตามคอยให้กำลังใจอีหล่าก็ต่อสู้มาตลอดก็เฮ็ดให้อีหล่าน่ะมีมื้อนี้เพราะหยังความอดทน และความอดทนพยายามฝึกฝนแล้วก็ เป็น แบบแบบจังไดล่ะก็คือ มีกำลังใจขึ้นน่ะ ที่ให้ที่จากที่ว่ามี เอฟ ซี จังซี่เนาะครับพี่น้องเนาะนี่ล่ะ ก็เหตุที่เว้าเรื่องวงก็ ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องวงก็คือถือว่าสุดยอดที่เฮ็ดได้ ดีขึ้นหลายครับพี่น้องก็เว้าง่ายๆก็ขนาดวงแรกคนก็อึ้งคนก็ ตกใจคือกันครับพี่น้องว่าคือมันขนาดนี้ติว่าซั่น เว้าง่ายๆก็คือบ่ไอ้ไอ้อิหยังน่ะ วงของปฐมบันเทิงศิลป์ศิลป์น่ะสิครับปฐมบันเทิงศิลป์น่ะขนาดว่ามาเบิ่งยังยังเว้าออกเลยว่า เอ้า มาตรฐานขนาดนี้เหรอแล้วเฮ็ดให้วงต่อไปเนี่ยลำบาก ลำบากหยังมาครับพี่น้องเพราะความมาตรฐานอ่ะมันสูงสูงเกิน พอมันสูงเกินวงต่อไปสิมา เฮ็ดใหม่เนี่ยก็คือสิมาเปิดวงเนี่ยก็ต้องเฮ็ดให้สูงขึ้นคือเก่าอีกนี่แหละครับ ที่ว่าวงต่อไปสิลำบากครับเพราะเหตุนี้แหละครับพี่น้องครับจังใดก็คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล หรือช่องแท็กซี่หลงทางช่องใหม่ให้ผมแน่เด้อครับพี่น้องสิได้ มี รายได้กับเขาแน่จังใดกับมื้อนี้ก็ ซอยเป็นกำลังใจให้แน่เนาะแล้วผมก็คอยกดไลค์ก็คอยมากดไลค์กดแชร์ให้แน่ ที่ได้สู้ต่อไป มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็ติดตามคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ